สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน 16 เมษายน จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปี คลิปช่องของอาจารย์เอจะตัดเวลาตั้งแต่ 16 เมษายน จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งลัคนาเมษกับราศีเมษ ในส่วนของลัคนาต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยในการผูกดวง หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ที่มีโปรแกรมผูกดวงไทยก็ได้ค่ะ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 สามารถเข้าดูได้ที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่อง ให้ไปที่หน้าช่อง ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ แล้วไปกดที่ Playlist ไปกดที่ Playlist ได้ค่ะ แล้วก็ไล่ดูย้อนหลังได้ของเดือนธันวาปีที่แล้ว เดือนมกราเดือนกุมภานะคะ ก็คลิปนี้จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะต้องระวังเรื่องสุขภาพหน่อย มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์ป่วยค่ะ มีเกณฑ์ไม่สบาย มีเกณฑ์ป่วย โรคเก่ามันกำเริบนะ โรคเก่ามันก็กำเริบอะ แต่คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนเก่งทีเดียวอะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้แบบคุณนะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมาก คุณรู้ว่าคุณน่ะไม่สบายนะ คุณน่ะรู้นะว่าคุณไม่สบาย ใบแรกมาก็เนี่ย ด็อกเตอร์ คุณรู้ว่าคุณไม่สบาย คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณรู้ว่าคุณน่ะไม่สบาย แต่คุณก็แบบ อยากได้เงินอยู่อ่ะ คุณรู้ว่าคุณไม่สบาย แต่คุณขี้เกียจไม่ได้ เพราะคุณอยากทำงานหาเงินเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูเมียอะไรแบบเนี้ย คือคุณน่ะต้องการที่จะแบบ ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว ทำงานหาเลี้ยงดูพ่อแม่ มีศัตรู ต้องระวังคนคิดร้าย คนอิจฉา ต้องระวังโจร ระวังคนคิดร้าย ระวังคนขี้อิจฉา คุณอาจจะต้องระวัง คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะ แน่นอนเลย บอกได้เลยว่าชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ย คุณได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ คุณจะหาเงินได้เรื่อยๆ จะมีคนมาจ้างงานคุณ คุณจะสามารถทำงานหาเงินได้ และได้ดีด้วย ก็คือจะได้เงินจากความสามารถของตัวเอง คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพก็เท่านั้นเอง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณ เพราะเรื่องใหญ่สำหรับคุณก็คือ คุณอยากได้เงิน ปัญหาของคุณก็คือคุณอยากได้เงิน คุณไม่ได้สนใจอะไร คุณอยากได้เงินแค่นั้น ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนมีนาคมอ่ะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ คุณมีเกณฑ์จะได้ไปงานศพ จะได้ไปงานศพคนรู้จัก เราจะบอกว่าคุณเป็นคนธรรมะธรรมโมคนหนึ่งทีเดียวนะ แต่ก็ มีความเป็นคนขี้ระแวงอ่ะ จะมีการเดินทาง ระยะสั้น คุณเป็นคนขี้ระแวงนะ ต้องมีปืนไว้ป้องกันอันตราย มีปืนไว้กันโจร คุณเป็นคนขี้ระแวง แต่จะได้ข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ค่ะ จะได้ข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ อาจจะได้ข่าวการตายของคนรู้จัก เป็นกรรมที่เขาต้องตาย มีศัตรูค่ะ มีคนพยายามจะเอาชนะ ชิงดีชิงเด่น ชิงไหวชิงพริบ ชิงดีชิงเด่น แต่คุณไม่ค่อยสนใจอะไรหรอก คุณแบบ คือคุณอะเครียดเรื่องหน้าที่การงานแค่นั้นแหละ เพราะว่าคุณมีภาระต้องทำงาน สาวโสดหนุ่มโสดจะเจอเนื้อคู่นะ มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ค่ะ จะมีคนมามอบความรักให้ ระวังเจอเพศตรงข้ามทำเสน่ห์นะ อีก2ใบนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษาค่ะ มีศัตรูคิดร้ายค่ะ ราศีเมษนี่แปลกนะ ราศีเมษนี่แปลกนะ เหมือนเป็นคนสนใจเรื่องเงินน่ะ เป็นคนสนใจเรื่องเงินมากกว่า แต่ก็มีคนอิจฉาเยอะ มีคนคิดร้าย แต่คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนวิชาการความรู้โดดเด่นค่ะ ก็เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เรามาดูสรุปกันนะคะ ถือมีดอีกแล้ว จะปั่นป่วนในหัวใจด้วยไฟรักที่แผดเผา จะตกหลุมรักใครบางคนน่ะ แล้วก็ เหมือนแบบ ชีวิตความรักเข้มข้น คุณจะมีชีวิตความรักที่เข้มข้น ในเดือน มีนา คุณจะเจอใครบางคนน่ะ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย คุณจะเจอใครบางคนที่ถูกอกถูกใจมาก คือหล่อมาก ถูกใจมาก เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนรูปหล่อที่ว่าคุณน่ะ ถูกใจมาก คือคุณน่ะ ถูกใจคนคนนี้มาก ชีวิตของคุณนะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นแค่ การเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง คุณอ่ะเหมือนเคยผิดหวังในความรักมาแล้วอ่ะ แต่ความรักครั้งเนี้ย คุณก็ให้เต็มร้อยนะ คือในอดีตอ่ะ คุณอ่ะเคยผิดหวังในความรัก ในอดีตนะ คุณเคยผิดหวังในความรัก สำหรับความรักครั้งเนี้ย คุณก็ให้เต็มร้อยอ่ะ ก็ให้เต็มร้อย มันอาจจะไม่ดีเท่าที่คุณคิดนะ แต่คุณก็คิดว่าถึงในอดีตเนี่ย ฉันจะเคยเจ็บช้ำในความรักมานะ แต่ว่า กับความรักครั้งเนี้ย ฉันน่ะจะทุ่มเทให้หมดตัว มันก็มีคนอิจฉาริษยาคุณนะ แต่ใจของคุณตอนนี้คุณมุ่งมั่นที่ ประสบความสำเร็จในชีวิต และคุณอยากจะสมหวังในความรัก สิ่งที่คุณคิดนะ คือคุณน่ะต้องการที่จะสมหวังในความรักนั่นเอง พื้นฐานดวงชะตาของคุณนะ ใบแรกมามันก็คือแบบ การฟันฝ่าอุปสรรคหรืออะไรสักอย่างที่ คือคุณอาจจะต้องอดทนกับสิ่งที่ตัวเองอ่ะ ไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ เหมือนกับว่า มีคนอ่ะ เอางานพังๆมาให้คุณซ่อมอ่ะ เหมือนมีคนอ่ะ ทำงานพลาดแล้วคุณต้องมาซ่อมงานให้เขา ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะ คุณจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง คนรอบข้างอ่ะ เขาจะมองว่าคุณอ่ะ เป็นคนหัวดื้อหัวรั้นทิฐิแรง ไม่ยอมใครง่ายๆ เป็นคนที่ไม่ยอมใคร ทางด้านความรักเนี่ย คือคุณอ่ะ จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้สมหวังในความรัก เพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง อาจจะมีเรื่องขัดแย้งไม่ลงรอยกับคนรอบข้าง ทางด้านการเงินเนี่ยยังเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการเรียนการศึกษาเหมือนกัน อาจจะได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติ มีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติ วิชาการความรู้เรื่องการเรียนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะ เนี่ยเรื่องการเรียนถือว่าโอเคอ่ะคุณตั้งใจเรียน อาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นก็ได้มีดวงเรื่องการเรียนเนี่ยถือว่าโอเคนะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะรู้สึก มีโอกาสนะที่ว่าคุณจะย้ายงานคุณจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้คุณรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันซ้ำซากมันจำเจมันน่าเบื่อคุณมีโอกาสที่จะได้ย้ายงานใหม่จะมีสิ่งดีๆมีงานใหม่ๆเข้ามา ปัญหาของคุณน่ะในตอนนี้เนี่ย ปัญหาของคุณนะปัญหาของคุณในตอนนี้มันก็เป็นปัญหาที่คุณรู้อยู่แล้วแหละ คุณรู้อยู่แล้ว แต่คุณน่ะจะมีความสุขนะตรงที่ว่าอริของคุณนะอริของคุณน่ะดวงตก คนที่เป็นศัตรูคนที่เป็นอริของคุณน่ะในเดือนมีนาเนี่ยเขาดวงตก ตกมาก ศัตรูอริเนี่ยดวงตกมากอริศัตรูของคุณนะเขาจะมีปัญหาเขาจะเจอกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ทางด้านธุรกิจและสุขภาพของเขา ศัตรูอริของคุณเนี่ยอาจจะต้องเลิกกิจการเซ้งกิจการอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยต้องผ่าตัดป่วยเป็นโรคเรื้อรังศัตรูเนี่ยดวงตกหนักคุณอาจจะได้ไปงานศพของคนที่เป็นศัตรูคู่อริกับคุณก็ได้นะ เอ๋มองว่าชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยน่าจะได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติได้แล้วก็ ศัตรูเนี่ยจะดวงตกเกี่ยวกับการเรียนวิชาการความรู้ว่าโอเคแต่เป็นช่วงที่คุณอาจจะแบบเป็นโรคไอเนี่ย โรคคลั่งรักแล้วก็อาจจะมีการตกหลุมรักใครบางคนนะที่สวย สวย แล้วก็แซ่บ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนหน้าที่การงานของคุณเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าโอเคคุณจะได้งานทำเพราะว่ามีคนน่ะช่วยก็เลยได้คุณจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงานแล้วก็คุณน่ะมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์เปรียบได้กับราชินี การงานของคุณน่ะมันจะมีคนเข้ามาช่วยแน่นอนค่ะมันไม่ถึงกับแย่ เพราะไพ่ราชินีเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับผู้หญิงคือเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ เป็นกุลสตรีที่มีความเพียบพร้อมสวยและรวยมาก ความเป็นอยู่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมีอันจะกินมีเงินมีทองใช้สถานการณ์ของคุณในเดือน มีนาเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย คุณเป็นคนที่มีวาสนาดีค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีพร้อมทุกอย่างมีความอุดมสมบูรณ์มีทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนมีตังค์อาจจะได้แฟนรวยได้แฟนมีฐานะ ถือว่าเป็นคนที่โชคดี อุปสรรคอะไรที่คุณเจออยู่อ่ะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วย ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามนะ ผู้ใหญ่อ่ะจะเข้ามาช่วยแน่นอน คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีเมษ ในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณกำลังจะได้งานใหม่นะ เนี่ยจะมีงานใหม่ๆเข้ามา คุณเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง งานใหม่ที่คุณจะได้รับเข้ามาเนี่ย อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณในอนาคตก็ได้นะ จะมีงานใหม่เข้ามา แต่งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทำให้คุณเครียด เป็นงานที่ไม่ง่าย จะมีคนน่ะมาชวนคุณน่ะไปทำงานด้วย แต่งานชิ้นนี้จะสร้างปัญหาให้คุณในอนาคตได้ ในอนาคตอันใกล้เนี้ย ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรก็ตามนะ ให้ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ เพราะว่าไพ่อันนี้จะเกี่ยวกับต่างชาติ นี่ก็ต่างชาติ ธุรกิจการงาน กิจการงานทั้งหลายที่คุณจะทำหรือจะหุ้นเนี่ย ในอนาคตนะคะ หรือในเดือนมีนาเนี้ย เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องทำเกี่ยวกับต่างชาติถึงจะรวยนะ กิจการงานต่างๆ ต้องทำเกี่ยวกับการซื้อขายกับต่างประเทศ เขาเรียก import export งานธุรกิจส่งออกนำเข้า การเรียนประสบความสำเร็จดีค่ะ ได้เพื่อนคอยช่วย เพื่อนให้ลอกข้อสอบอะไรประมาณนี้ เพื่อนติวให้ หน้าที่การงานของคุณเนี่ย จะมีคนมาหุ้นส่วนและช่วยกันทำจนร่ำจนรวยได้ หุ้นส่วนของคุณเป็นคนเก่ง คุณอาจจะได้แฟนเข้ามาช่วย คุณอาจจะได้แฟนเข้ามาหุ้น แต่เอ๋มองว่าเป็นเพื่อนมากกว่า น่าจะเป็นเพื่อนมากกว่านะ ก็คือว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะได้หุ้นส่วนคนใหม่ก็เป็นเพื่อนของคุณเนี่ยแหละที่ว่าจะเข้ามาหุ้น คุณอาจจะต้องขยันหน่อย หุ้นส่วนของคุณน่าจะเป็นเพื่อนค่ะ เพราะตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งเพื่อน กิจการงานของคุณเนี่ยจะมีแต่ความก้าวหน้า จะมีการพบปะลูกค้าบ่อย ในเดือนมีนาคมเนี่ยการงานของคุณน่ะก้าวหน้ามาก จะมีลูกค้าเยอะ จะมีงานซื้อขาย มีลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง คนรู้จักเนี่ยจะช่วยให้กิจการงานของคุณเนี่ยดำเนินได้อย่างราบรื่น ในขณะที่อริเนี่ยเจ๊ง อริดวงตก อริป่วย แต่คุณดวงดีค่ะ คนที่เป็นศัตรู คนที่เป็นอริกับคุณเนี่ยเขาจะดวงตก เขาจะตกหนักด้วยนะ ธุรกิจส่วนตัวของคุณเนี่ยจะก้าวหน้า จะมีคนให้การสนับสนุน โปรเจกต์ที่คุณทำเนี่ยถือว่าจะประสบความสำเร็จ จะได้ลูกน้องหรือบริวารเนี่ยแหละเข้ามาช่วยให้ธุรกิจของคุณน่ะก้าวหน้า ในเดือนมีนาคมเนี้ยคุณจะเดินทางบ่อยไปนู่นมานี่ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยจะเริ่มเข้าที่เป็นรูปเป็นร่าง งานของคุณที่ดำเนินมาแล้วระยะหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เริ่มปรากฏมีชื่อเสียงมีคนให้การสนับสนุนค่ะ เรามาดูสรุปนะคะ จะเสียเงินเพราะลูกหรือไม่ก็โดนแฟนเนี่ยหลอกเงิน เพศตรงข้ามอ่ะมาทำให้ช้ำใจ จะมีอุปสรรคเข้ามา เกิดความทุกข์ในเรื่องความรัก คู่ครองคนรักนอกใจทำให้เสียใจ จะเกิดการเสียน้ำตารักสามเศร้า ต้องระวังโรคเกี่ยวกับไทรอยด์ต่อมทอนซิลอักเสบ มดลูกรังไข่ จะมีอุปสรรค มีการทะเลาะวิวาท เดือดร้อน มีความทุกข์ ทุกข์ใจเพราะคนรอบข้าง ทุกข์ใจเพราะคนรักทำให้เสียน้ำตา โดนเอาเปรียบ โดนเอาเปรียบจากหุ้นส่วน อึดอัดใจกับแฟนเก่า มีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาทำให้โศกเศร้า คุณเป็นคนทะเยอทะยานค่ะ แต่ว่าเหมือนโดนเขาแกล้งอ่ะ อันเนี้ยจะโดนกลั่นแกล้งในสายงานนะ ในเดือนมีนาเนี่ยจะมีความคิดที่สับสน ยังหาตัวเองไม่พบว่าจะเอายังไงกับชีวิต มีความคิดที่สับสนว้าวุ่นใจ เงินทองก็ยังได้มาอย่างประหลาดๆนะ สิ่งที่คือจะได้เงินมาแบบฟุกๆอ่ะ ก็จะได้เงินแบบฟุกๆด้วย แต่คุณน่ะต้องทำงานหนักอ่ะ ทำให้หัวใจอ่ะจะป่วยเป็นโรคหัวใจ โรคสายตา ให้ระวังเป็นโรคหัวใจ โรคสายตา จะมีสิ่งที่ ทำให้เกิดความทุกข์ คนรักอ่ะไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจ มีเกณฑ์เดินทางไกล สองใบนี้ไม่ใช่ไพ่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ ไหนดูอีกใบหนึ่งสิ มันจะมีเรื่องทำให้ต้องช้ำใจ อันนี้ยิ่งหนักเลย อันนี้ให้ระวังหมากัด แมวข่วน หมากัด แมวข่วน สุนัขกัด คนกัด พุธราหูเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท คดีความ การทะเลาะวิวาท หมากัด แมวกัด งูกัด มีคนแอบดู มีคนคิดร้าย มีคนแอบดู มีคนคิดร้าย ต้องระวังเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำ ต้องระวังเกี่ยวกับถูกทำเสน่ห์ ถูกทำของได้เหมือนกัน ระวังเกี่ยวกับเรื่องคดีความ พุธราหูเป็นคู่ศัตรูใหญ่ค่ะ ก็คือจะเป็นช่วงที่มีศัตรู อันนี้ก็คือมีดวงที่แบบจะต้องเสียเงิน หรืออาจจะชอกช้ำในความรัก อันนี้ก็คือจะมีเรื่องสะเทือนใจค่ะ สงสัยอาจจะได้ไปงานศพ อาจจะได้ไปงานศพคนรู้จักงานศพญาติก็ได้ค่ะ ก็ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มานะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษโชคดีค่ะ